ซื้อหุ้นกู้ SCG Packaging นะครับ 400,000 บาท อายุ 3 ปี 11 เดือน 19 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.15% ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ เปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปได้จองซื้อเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ หุ้นกู้บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 1 ชุดด้วยกันนะครับ โดยหุ้นกู้อายุ 3 ปี 11 เดือน 19 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.15% ต่อปี หุ้นกู้นะครับ เปิดซื้อขายเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลนะครับ บนแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับ เสนอขายไม่เกิน 2 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,000 ล้านบาท ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เว้นแต่ดอกเบี้ยในช่วงงวดแรกนะครับ เปิดจองซื้อทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกัน ช่วงที่ 1 นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ SCGP 256A นะครับ เปิดจองซื้อวันที่ 4 5 6 มิถุนายน 2568 จองซื้อขั้นต่ำ 1 ล้านบาท ทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท ช่วงที่ 2 นะครับสำหรับหุ้นกู้ SCGP 256A นะครับ ซึ่งช่วงที่ 2 เปิดจองซื้อสำหรับผู้ลงทุนทั่วไป จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 10,000 บาท และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 3 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปเลยที่อาจจะไม่ได้เคยซื้อหุ้นกู้นะครับของตัวบริษัทมาก่อนนะ เปิดจองซื้อวันที่ 11 12 มิถุนายน 2568 จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 10,000 บาทนั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับอยู่ที่ A โดยบริษัท Fitch Ratings ประเทศไทยจำกัดนะครับ เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 นั่นเองนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ โดยเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ จองซื้อสูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาทในแต่ละช่วงที่จองซื้อนั่นเอง ซื้อหุ้นกู้ 400,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 3.15% ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเรามาดูกันเดือนที่ 1-3 นะครับ เงินต้น 400,000 ดอกเบี้ย 3.15% จำนวนวัน 90 วันดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ 3,106 บาท 85 สตางค์ เดือนที่ 4-6 นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,141 บาท 37 สตางค์ เดือนที่ 7-9 นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,175 บาท 89 สตางค์ เดือนที่ 10-12 จำนวนวันนะครับ 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,175 บาท 89 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 49,985 บาท 75 สตางค์ อัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ อัตราเบี้ยหักภาษีให้จ่าย 15% นะครับ 49,985 บาท 75 สตางค์ หัก 15% หัก 7,497 บาท 86 สตางค์นะครับก็เหลือ 42,487 บาท 89 สตางค์รับไปเลย สรุปเงินต้น 400,000 บาทบวกดอกเบี้ย 42,487 บาท 89 สตางค์เป็น 442,487 บาท 89 สตางค์นะครับ
ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆหรือช่วง นะครับ อัตราดอกเบี้ยนั้นๆนะครับช่วงที่เปิดจองซื้อหุ้นกู้ตัวนั้นๆมาพูดคุยกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ